สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
วันเวอร์
wenwer วันนี้นะคะเข้าสู่ช่วงขอดูหน่อย
ขอดูหน่อย แต่วันนี้เราจะมาดู อะไรเอ่ย
เราจะมาดู
นี่ให้ทุกคนได้ดูก่อน
ของว
ว่าคืออะไร พวกอะไร
ง
<laughs> Day 6 นะคะอันนี้เนี่ยจะเป็น
DAY6 นะคะ
Unit Even of Day นะคะ ก็คือเราสั่งมา แล้วเราก็ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากจนแบบทนไม่ไหว อีที่ส่งมาก่อนหน้านี้ก็เลยกด ก็เลยแบบแกะเปิดไปแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็คือจะมา unbox อันนี้มาลุ้นไปด้วยกันว่าการ์ดข้างในจะได้ใคร
จะเป็นของใคร
แล้วก็มีการ์ดโฮโลแกรม อันนี้เราสั่งจาก Shopee นะคะ ก็คือต้องมารอลุ้นกันว่าไอ้การ์ดโฮโลแกรมที่เขาว่าเนี่ย มันเป็นยังไง เป็นรูปใครอะไรยังไงนะคะ ก็ต้องมารอลุ้นกัน เอาละค่ะ ไปค่ะ เริ่มแกะค่ะ ชำแหละเลยค่ะ
ต้องดูหลายๆเก็บพลาสเตอร์
เริ่มชำแหละเลยค่ะ
ว้าว
นี่ ตื่นเต้นนะการ์ด
มารอลุ้นดีกว่าทุกคน
ทุกคนคิดว่าอ่ะอยากให้เราดูก่อนนะนี่นะ
สวยนะอัลบั้มอ่ะ
นี่นะ เป็นแบบนี้ทุกคน ให้ดู
นี่ทุกคนให้ชัดๆ
และนี่ก็คือการ์ด อันนี้ไม่น่าจะเป็นการ์ดโฮโลแกรมที่เขาว่าแหละ
ลองแกะดูไหมแกะดูให้ทุกคน
เราจะเปิดแล้วนะ เราจะเปิดแล้วนะ ตื่นเต้น
อุ้ย อุ้ยวันวิวเว้ย
วันพิวมา วันพิวมาหาฉันทุกครั้งจริงๆนะ
เมนฉันเอง อุ้ยสวยนะ
ก็แบบเล่น
ให้ทุกคนได้เห็นว่ามันจะเป็นแสงปะ เห็นปะ
ใช่ แต่ก็แบบ บอกไม่ถูกเลยนะ
น้องเขาจะโฟกัสมันอยู่
เป็น beauty blogger
เหนียวตึง ก็จะวิงวิงหน่อยนะคะ
ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นการของวอนพิวนะคะ อ่ะค่ะ ไปค่ะ เข้าสู่การแกะ
นี่นะคะอัลบั้มทุกคนดูสวยมาก
ดูดีเนาะ
ใช่ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะจ๊ะ จัดจะอ่ะ
ให้เราด้วย ได้ ขออนุญาตหาการ์ดก่อน ดูซิว่าเราจะได้ใคร
ตื่นเต้นว่ะ
เอ้ย อันนี้ฉันก็ตื่นเต้น เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ อีสองอันที่เปิดออกมาก่อนหน้านั้นอะ
ยังไม่ได้เมนใช่ไหม
มันไม่ใช่ว่าไม่ได้เมน แต่แบบว่า มันได้ภาพเหมือนกันหมดทั้งสองอันเลย
คนเรามันจะ
ก็เลยแบบ แต่ว่าคิดในใจว่าเฮ้ยแล้วฉันสั่งมา3 การ์ดแล้วฉันจะได้เหมือนกันทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้ไหม
ถ้าได้มันก็คือพรหมลิขิตแล้วนะ
อันนี้ก็ต้องรอลุ้น
อ่ะรอดู อ่ะ
อันนี้อ่ะอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อน อันนี้เหมือนเป็นสติกเกอร์นะคะแต่เราไม่มั่นใจเนาะว่า
เห็นไหม
แบบว่า มัน
หมายความว่ายังไง
ใช่มันเป็นคำที่หนุ่มๆเขียนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่มั่นใจนะ
ถ้าใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะ
บอกกันได้นะคะแต่ว่ามันเป็นสติกเกอร์ดูไหม
ใช่ น่าจะมีความหมายแหละแต่เราไม่รู้ว่าหมายความ
เราไม่รู้เป็นแบบท่อนความหมายในเพลง
นี่ไง Stay with me
น่าอาจจะเป็นท่อนความหมายในเพลงก็ได้เนาะแบบท่อนที่ความหมายดีๆ
อืม
แล้วเราก็มาดูกันใส่ <laughs> วันพิว <laughs> เห็นไหมอ่ะอันนี้ทุกคนจะเห็นไหมนะ
เข้าไปใกล้ๆ
อาจ จะไม่เห็นอาจจะยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นการ์ดใส
เห็นไหมกล้องเขาไม่โฟกัสอะอ่านนี่
<laughs> มันเป็นการ์ดใสนั่นเองส่วนนี้ก็จะเป็นการ์ด
ลุ้นกันครับ วันพิว
วันพิว
บัมนี้จะได้วันพิวหมดเลยปะเนี่ย
นั่นน่ะสิฉันกำลังคิดอยู่ว่าฉันจะได้วอนพิวหมดเลยทุกอันหรือเปล่า วอนพิว
น่ะ วันพิว ต่อกันไง ป่ะ
จริงๆอะข้างหลังอะมันก็จะเป็นภาพใหญ่ที่ต่อกัน
ใช่
แต่อันนี้มันต่อกันเลยดีกว่า
ใช่ ข้างหน้าก็เห็นปะเป็นรูปพระจันทร์
ไม่แต่ว่าอันนี้เราจะให้ดูข้างหลังก่อนนะว่าข้างหลังอะมันก็จะต่อกันเป็นเหมือนภาพใหญ่
แต่ว่าน่าจะไปต่อกันอื่น
คือเป็นภาพเล็กของแต่ละคนและรวมกันเนี่ยมันก็จะเป็นภาพใหญ่อะไรอย่างนี้
ใช่
ซึ่งอ่ะภาพนี้ ถ้าเห็นขนาดนี้ที่เปิดไปเป็นวอนฟิวทั้งหมดอันนี้ก็คงจะเป็นวอนฟิวสินะ
อืม
เป็นวอนฟิวกับยองเค
วอนพิว
อันนี้จ้า
วอนพิวและพี่ยองเคนะคะ
จ้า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 
รอบที่แล้วได้ใครอ่ะ
แต่สิ่
สอง
งที่อยากจะบอกก็คือสองอันนั้นที่เปิดมาแล้วได้ภาพเหมือนกันทั้งหมด ได้โดอุนทั้งคู่เลย
ไม่เป็นไรลูก
คือใจแบบว่า คือแบบ
ลูก
ทำไมเราได้ภาพเหมือนกันหมดเลย
จริงๆมันไม่มีความเป็นไปได้คือน้อยมากเลยนะจริง
คือแต่เราไม่รู้ว่าเอ๊ะจริงๆจำนวนภาพอ่ะมันเป็นยังไงไงแต่แบบว่า เอออ่ะโดอุนก็โดอุนโปสเตอร์ก็ได้โดอุนทั้งสองอัน
อืมเอาหน่ะเอาหน่ะมา
อ่ะมาดูภาพข้างในกันดีกว่านะคะ
มาดูในอัลบั้ม
ตื่นเต้น จริงๆตื่นเต้นจนหายตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแค่ลุ้นอันนี้นะคะ
ทุกคนดูสิแค่เปิดมาแค่เนี้ย
ดูดีสวยงามมาก
ดูดีอืม
อันนี้ก็จะมาแบบเงาเงา
เงา
ให้ทุกคนได้ดูกันนะ
หล่อมากค่ะ
ดีมากๆไปดู
ทั้งวอนพิวทั้งโดอุนเลยค่ะพี่ยองเคตั้งแต่แกยองเคค่ะ
จริง
ยองเคก็ดี
นี่จะเป็นเซตที่เป็นยองเค นี
อื่ ม
โชว์ค่ะโชว์ทุกคน
อือหือ
ว่าแบบว่าดีขนาดไหน
หรือเราจะตั้งดี
ความหล่อนี้แบบสุดๆไม่เป็นไรเปิดไปก็ได้
เราจะตั้งดีไหม เปิดก็ได้นะ
แบบหล่อมากพูดจริงหล่อมาก
หล่อหล่อแบบหล่อ
แต่เซตชุดเนี่ยจะมีความ Not by the Moon ของ GOT7 อยู่ประมาณหนึ่งนะ
ก็มึงก็ not by the moon <laughs> ก็ moon จริงๆอะแม่
อัลบั้มเนี้ยมันจะพิเศษ ตรงที่ว่ามันมีทั้งหมด7เพลงซึ่งมันจะมีบาง track ที่ไม่ใช่เพลงมันเหมือนเป็น intro หรืออะไรอะไรเงี้ยืเป็นเสียงที่นี่ออกมาแล้วเราก็บอกไม่ถูกว่า
อ ม
คือมันเป็นยังไงคืออะไรเงี้ยแต่ลองฟังแล้วคือมันเป็นเหมือนแบบใช้เสียงไอ้ตุ๊กตา ที่เป็นของ DAY6 อะไรอย่างนี้ใช่แต่ว่าก็คือจริงๆเพลงจริงๆน่าจะมีประมาณ 3-4 เพลงเพลงเต็มที่แบบให้ฟังอ่ะ คนต่อไปค่ะวอนพิว
เมื่อกี้แอบเปิดดูแล้ว
สุดยอดมากทุกคน คือแบบดีมาก
ดี พ่อเขาดีจริงค่ะ
ไม่ได้เลยนะความหล่อไม่ได้เลยวอนพิวก็หล่อขึ้น
ขึ้นเยอะ
ทุกบั้มทุกครั้งที่คำเลย หล่อมาก
คนอะไรทำไมหล่อขนาดนี้ ตรง
แต่แบบนั่ง
นี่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 
ให้ทุกคนได้ดูว่าดีมาก ต่อไปโดอุนแล้วนะจ๊ะ
น่ารักโอเคเห็นแค่นี้ผมก็น่ารักฮัลโหล
แต่โดอุนอะต้องบอกจริงนะ
ดี
ว่าหล่อแบบหล่อมาก
หล่อแบบสุดๆอ่ะ
หล่อมากๆคือแบบ
ดีมากค่ะน้อง
เป็นหนุ่มเป็นหนุ่ม
น้องโตแล้ว
<laughs> แต่ที่จริงก็คือน้องก็โตอยู่แล้ว
ใช่แต่เป็น
ดูดิ
ทุกคนอะ
อันเนี้ยตาย ตอนเปิดมาเจอครั้งแรกคือแบบตายไปเลยแบบ
เป็นใครใครก็ตาย ตายไปแล้วจ้า
ดีมากมาก
ใจสั่น
นี่หนูชอบตอน คือน้องแบบ คงเอาจริงนะโครงหน้าน้องดีนะมันมีภาพที่นอนกันนะฉันจำไม่ได้ละ
ลองดูลองดู
อ๋อไม่มันเป็นภาพเดี่ยวนะ แต่ว่าถ้าให้ดูอะ เอาจริงนะโครงหน้าน้องดีมากแบบ
ดี
หน้าดีมาก
คือเขาเรียกว่าอะไรนะโครงหน้าชัด
แบบใช่เป็นคนที่แบบโครงหน้าดีมาก
ใช่
เห็นภาพนี้แล้วแบบโดอุนหล่ออะไรขนาดนี้เนี่ย
หล่อเนาะ หล่อขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆและเรื่อย
จริง ที่สุด รักรักมากๆ ดูดูดู เท่อะแพ้มากเลย ต้องยอมรับว่า unit นี้ก็คือแพ้โดอุน มันคือดีมาก
ใช่ ความ create นี้
โอเคทุกคน อ๋อ อันนี้จะเป็น
แตง
แบบขอบคุณซึ่งก็อ่านไม่ออกเพราะเป็นภาษาเกาหลี
ขอบคุณ แต่มีรูป
แต่มีรูปให้ดู
นี่นะเห็นหรือเปล่า
น่าจะเห็นอยู่ นี่จ้า ก็จะประมาณนี้
ค่ะเมื่อกี้ยองเคเนาะต่อไปก็วอนพิว
จะเป็นประมาณนี้
เขาไม่โฟกัสเลย แต่โฟกัสหน้าฉันสิโฟกัส
หลบมาสิเธอหลบมาเธอหลบมา ใช่แล้วจะโฟกัส
ต่อไปก็จะเป็น
โดอุน
โดอู
โดอุนโดอุนโดอุน
ตกลงจะร้อนแสงหรือเปล่า
นี่ไม่สะท้อนไม่สะท้อนแต่ว่า
ค่ะ
ติด ที่เห็นอยู่ได้ละโอเค โอเคจบแล้วกับการ
มี แป๊บนึงนะอยากให้ทุกคนเห็น
เห็นแผ่น
สีแผ่น
สวยเนาะ ดีเลิศมาก
ดีอ่ะ ดูเลย
เลิศเลิศมาก
หน้าฉัน
<laughs> ก็คือมันดูเข้ากันอะเนาะแบบสีเขาคุมโทนมาแล้วอะ
ใช่คุมโทนเดียวกับ
ว่าเป็นโทนประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันมีกี่เวอร์นะ
เวอร์เดียว อันนี้คืออยู่ในนี้ก็คือจะมีแค่
เวอร์เดียว
เวอร์นี้เวอร์เดียว รูปแบบเดียว ไม่ได้มีแบบอื่นอะไรอีก ก็จะมีแค่อันนี้
สวยสวย
ใช่
อย่าลืมไปซื้อกันนะคะ
มันน่าจะมีแล้วล่ะ
อืม
<laughs> เอาจริงๆก็คือเราก็ถือว่าได้ช้าเหมือนกันแล้วกว่าจะเอามาถ่ายอะไรอย่างนี้
ไม่พลาดหรอก
แต่ก็นะ แล้วก็ตรงนี้ R1 Pill หมดเลยจ้า
แล้วตอนโดอุนน่ะก็ได้โดอุนหมดเลยปะ อืม แสดงว่าเขาก็คงเลือกไปแล้วแหละคงไม่ได้คละ
แต่แบบ
แต่พี่ยองเคก็ไม่มา
ไม่มีแบบไหนที่เป็นยอเคคิวใส่ไม่ได้ไหมอ่ะ อันนั้นเป็นโดอุนสองอันเลย
นี่เหมือนเป็นที่คาดอะไรอย่างงี้ปะ
ก็ใช้ได้
เก็บเถอะ เราจะได้เอาอะไรออกมาใช้บอก
แต่คือไม่คิดว่าการโฮโลแกรมอันนี้ก็คือจะได้เหมือนกับในบั้มนี้ไง
อืม
เข้าใจคือว่าแต่คิดว่าคือแบบอาจจะเป็นแบบยองเค
อ่ะ
หรืออะไรมาอะไรเงี้ย
อ๋อพี่ยองเคเขาก็มานี่
ใช่อันนี้มันจะเหมือนเป็นแบบถ่ายคู่แต่ว่าภาพตรงเนี้ยอย่างสองอันที่เปิดอ่ะอันนี้ก็จะเป็นโดอุนและอันนี้ก็จะเป็นโดอุนถ่ายคู่กับยองเค
อ๋อโอเค ไม่พี่ยองเคถ่ายรูปคู่กับใครอ่ะ
ก็แบบว่า
เออ
แบบไม่ได้ไหม ก็นั่นแหละทุกคนเราก็มา unbox ให้ทุกคนได้ดูนะใครที่ ยังไม่ได้ <laughs> อดใจรอแต่ว่ามันดีงามจริงๆทั้งอัลบั้มแล้วก็เพลงในอัลบั้มก็ดี
ก็ดูไปก่อน ใช่
ดีมากๆเลยแหละ
เราใบ้เลยได้ไหมว่าครั้งหน้าถ้าเราจะมา unbox อีกอะเราจะ unbox ของวงอะไร
ถ้าเพื่อนคิดว่ามันมาตามนั้น <laughs> ก็เลย คือประเด็นก็คือจริงๆมันมีหลายอย่างที่เราอยากจะ unbox แต่ว่าคือของยังไม่ได้เราก็เลยไม่สามารถที่จะเอามา unbox ให้ทุกคนได้ดูได้
อืม ใช่ เดือนนี้คือสิ้นเดือนกันยา
ใช่นี่จะสิ้นเดือนกันยาแล้ว
ยังไม่ได้
จริงๆอ่ะ
สั่งมาตั้งแต่
เราอยากเห็นของ Treasure มากเลย
ใช่
จนเราสั่ง chapter 2 แล้ว
chapter
chapter 1 ยังไม่มา
one ยังไม่ได้เลย
<laughs> คือแบบว่าวันนั้นต้องอดใจรอให้ทุกคนรอแล้วก็ไอ้นี่ไปพร้อมกันซึ่งกว่าเราพอเราได้แล้วกว่าเราจะมาถ่าย
ใช่ ทุกคนคงได้หมดแล้วล่ะ
ทุกคนก็คงแกะดูไปแล้วแต่ไม่เป็นไรเราก็จะเอามาถ่ายอยู่ดีเราก็จะมาอวดสวีทกันว่า
เออ ใช่ เราจะได้ใครเราจะได้เมนนั้นหรือเปล่านะตั้ง12 คนเนี่ย
ดวงเรานั้นจะผูกกับใครนะอย่างของเราเนี่ยในเรียซิกเนี่ย
ใช่
ดวงเราเอาผูกกับวอนพิวทุกครั้งที่
เปิด
ไม่ว่าจะซื้อบั้มไหนผ่านมา จะต้องมีวอนพิวมา
ก็จะได้แต่วันพิว
มากกว่าเมนตัวเองเสมอ
เป็นเรื่องปกติ เมนมักจะไม่มาหาเรา
แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือรักทุกคนรักมากๆทุกคนเลยเพราะนั้นเราก็รอ
อืม ใช่
comeback ไม่รู้ว่าจะมี comeback รวม 5 คน
เดซี่จะ comeback เมื่อไหร่ใช่ไหม
หรือเปล่าแต่ก็ภาวนาว่าให้สิ้นปีนี้มีอีกสักครั้งหนึ่งนะคะก็มารอลุ้นกัน
อืม ให้ได้เสียเงินสักหน่อยกรุบกริบ
จิบจี๊ด โอเคค่ะวันนี้เราสองคนนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกดไลค์กด
โอเค
Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะแล้วก็อยากให้เราเนี่ย React หรือว่าทำอะไร แบบว่ามีคลิปอันไหนแนะนำก็สามารถส่งลิงก์เข้ามาได้แปะไว้ใน
บอกได้ค่ะ
YouTube Facebook Twitter ได้หมดเลยนะ
ให้คำแนะนำได้ก็มีพวกเราสองคนนั่นแหละไปตามตอบ
คะ อ่ะถ้าวันไหนที่ตอบชนกันเนี่ย
ก็ฮาอยู่นะ <laughs> แต่ยังไม่เค
ก็ ให้รู้ไว้ว่าคือต่างคนต่างตอบนะคะไม่รู้เหมือนกัน
ย โอเคค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย